สวัสดีครับ ผมนายนรินทร์ขอบกมลชูญาติมาจากโรงเรียนบ้านแม่แฮเหนือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหกครับ ครับโครงงานของเรานะครับก็ชื่อว่า inverter แบบพอเพียงสู่อีกทางเลือกสู่วิถีบนดอยสูงนะครับ ครับการสร้างเครื่อง inverter นี้ก็ไม่ยากนะครับก็มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์น้อยชิ้น เช่นทรานซิสเตอร์ตัวต้านทานแล้วก็ หม้อแปลงนะครับ แค่นี้เราก็มา แปลกระแสได้แล้วนะครับจากแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์เป็น กระแสสลับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ตามไฟบ้านทั่วไปนะครับ ชาวบ้านก็ ชื่นชม หรือว่าประทับใจพวกเราที่เรามาสร้างเครื่อง inverter นี้ เป็นความมีแบบว่ามีประโยชน์ต่อชาวบ้าน ตอนที่ไม่มีไฟหรือว่ายังไม่มีอะไรไม่มีไฟใช้นะครับคือเขาใช้ ไม้เกี้ย มาก่อเป็นไฟแสงสว่าง แล้วเราเอาเครื่องนี้มาให้ใช้ลองดูชาวบ้านก็ แบบว่า ยินดีกับพวกเราที่เรา เอาเครื่องนี้มาให้ใช้ คือถ้าไปซื้อตัวนี้ ที่แบบท้องตลาดอาจจะแพงหน่อยอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย แต่ถ้ามาซื้อของของเรานะครับ จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบแต่ว่า คือต้นทุนอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ แต่ของเราจะขายอยู่ที่ประมาณ หกร้อย หรือ เจ็ดร้อย คือต้นทุนก็ไม่มากเท่าไหร่ และการทำงานก็ นี่นะครับ ต่อจากแบตเตอรี่ มาที่หม้อแปลงของเราแล้วก็มาที่รางปลั๊กไฟนะครับ แล้วเปิด สวิตช์สองทางนะครับแล้วก็จะเกิดเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ส่วนประกอบก็มี ตัวต้านทานแบบร้อยโอห์มนะครับ ทรานซิสเตอร์แบบจานบิน ด้านนี้เป็นขาเบส ขา E แล้วขา C ครับ แล้วทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับเรามีการประกอบเองนะครับคือเราพัน เส้นใหญ่แปดสิบรอบเส้นเล็กหนึ่งร้อยสามสิบรอบครับ ประสิทธิภาพเท่ากันนะครับแต่ว่าข้อเสียของเราคือ มี แรงดันยันตกอยู่ที่สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบโวลต์แต่ของเขาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบครับ ก็รู้สึก ดีมากที่ได้ช่วยเหลือ ชนบทที่ไม่มีไฟครับ